สวัสดีครับ บ่าวเทาสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องมันนี้ครับผม มารับชมนะครับเนาะอาจารย์สิงห์ครับพี่น้อง มาหอดมาถึงนะครับผม นะครับ จังเข้าไปหาอาจารย์ไปคุยนำกันนะครับเนาะ งวดวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับถึงมาหอดมาถึงเดี๋ยวดับ เครื่องก่อนพี่น้องครับจังลงไปหาอาจารย์เพิ่น นะครับไปเบิ่งไปชมนำกันชุดที่อาจารย์เน้นเนาะครับเนาะครับชุดที่อาจารย์เพิ่นวงให้ชุดบนล่าง ครับจะเป็นตัวใดนะครับผมเอา ครับเดี๋ยวเข้าไปหาอาจารย์นำกันครับ ครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวเขาไปหาอาจารย์นำกันครับผมกับบรรยากาศเนาะพี่น้องนะครับบรรยากาศอู้ ร้อนนะครับท่านผู้ชมอากาศร้อน เดี๋ยวเขาไปหาอาจารย์นำกันครับ อาจารย์สิงห์นะพี่น้องเนาะ โอ้คุณแม่คือนอน เอานั่นนั่นยังไงช่วงไหนวะ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เอาไปครับ
สวัสดีครับผม <laughs> มาละ
มาผู้เดียว มาผู้เดียว
มาสองคนที่กันครับมากับแม่หมูแหละครับผม
เออเนาะอืม
เออ มันอยู่ข้างนอกกำลังเข้ามา
อืม เออ
ครับอาจารย์ ชุดเก้าตัววะอาจารย์
เออชุดชุดก็ตัวเจ้าทายยัง
ชุดเก้าตัวโอ้
เออนั่งก่อนเลย
เอาคุณแม่ละ
นั่งก่อน นั่งมานั่งก่อนเจ้า
<laughs> ครับ ชุดเก้าตัวนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับมาแน่บนล่าง
สวัสดีค่ะคุณแม่
ชุดก่อนนี่มัน
ครับ
หาหนึ่งศูนย์ มันออกเจ็ดหนึ่งออกศูนย์หก
ครับ
อันนี้คือสี่งวดอะไรบ่ทันผิดอยู่
ครับ
ที่เฮ็ดมาไทย
สวัสดีค่ะ
อ่า
มัน
อาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
งวดก่อนมันก็เก้าหกหนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าเก้า
ครับ
ชุดก่อนนี่ก็แปดเจ็ดสามออกแปดเจ็ดสาม
ครับ
งวดนี้แปดสี่สาม
แปดสี่สาม
ภายในสองตัวกับสามตัวเลขบนถ้าบ่ติดอยู่นี่ผมว่าสิผิด แต่
เลขบนหรือล่างอาจารย์ทั้งมาทั้งบนทั้งล่าง
เออมาแน่บนล่าง
มาแน่บนล่าง
ซื้อล่างก็ให้เบิ่งอยู่นี่ก่อน
ครับผม
ติดล่างครับซื้อบนก็ติดให้เบิ่งอยู่นี่ติดบนนำ
ครับ ครับ
เพราะมันบ่ทันพลาดอยู่
ครับผม
ค่ะ
เก้าปีแล้ว
อ่าชุดนี้จะเป็นเก้าชุดเก้าตัวเก้าคู่นะพี่น้องแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าสี่หนึ่งสี่สาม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 หนึ่งแปดสองสามสี่ก็คือติดติดแปดสี่สามเนาะอาจารย์เนาะ
ครับแปดสี่สาม
ครับติดแปดสี่สาม
เมื่อกี้ก็ให้ติด ห้าศูนย์หนึ่ง
แมนหาศูนย์หนึ่ง
มันก็มาศูนย์หกบนล่างก็มาเจ็ดหนึ่ง
ครับ เจ็ดหนึ่งครับอาจารย์แมนครับผมอ่าเอานี่แหละครับ เอฟ ซี ก็รอเพราะว่าอาจารย์กะชุดบนอาจารย์วงให้ไปแล้วครับ
วงเนาะ
วงไปแล้วสามสาม เนาะครับท่านผู้ชม
ร่วมไหมร่วมร่วมจะทายก่อนร่วมไหม
ครับ
ฮะ
ชุดร่วมนี่ป่ะครับผมอ่าชุดบนล่าง
อืม
นะครับ นี่ครับผม วิ่งล่างแปดกับหนึ่งวิ่งบนสามกับสี่นะครับเนาะชุดสรุปล่างครับสรุปล่างแปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้าครับสรุปบน สี่ หนึ่ง สี่ สาม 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 หนึ่งนี่ครับชุดสรุปเป็นชุดบนล่าง นะครับ
ครับทุ
อ่าก่อน
ทุนหน่อยเบิ่งหมองวงครับ
ครับ
ลางคนบ่เข้าใจอาจารย์เน้นเน้นให้แน่ว่าซั่น
ครับ อ่า
ตัววงนี่คือตัวเน้นครับ
ตัววงคือตัวเน้นอาจารย์ว่า
เขาจะไล่มาเน้นให้แน่ว่าซั่น
ครับผม ครับ
วิ่งก็ทุนหน่อยก็วิ่งตัวเดียวแปดล่างสามบน
ครับ
ทุนหลายก็กันหนึ่งกันสี่ไว้
อ่า
ค่ะ
อันนี้กันถ้าทุนหลายก็ตีเลยครับสามตัวซื้อไปเลย
ครับ ทุนหน่อยกับแปดหนึ่งแปดห้าเนาะอาจารย์
แปดหนึ่งเป็นหาครับ
ครับผมบนกะ สี่สามสามสาม
เท่านั้นครับ
เอฟ ซี ก็มีคอมเมนต์มาหลายคนอยู่ว่าสามสามนี่จังไหนคืออาจารย์คือมักสามสามเป็นเลขคือจะมายากแท้อาจารย์
พอสามสามเป็นเลขว่าอย่างมันก็มีสิทธิ์มาได้เพราะว่า
มีสิทธิ์มาได้ครับ
ว่าหลักหลักสิบหลักหน่วยมันตกสามเหมือนกัน
หลักสิบหลักหน่วยตกสามคือกัน
อืมเกิดมันอภินิหารขึ้นมากก็เป็นสามสาม
ครับผม
ค่ะ
อ่า เอานะครับบานนี้
แต่ว่าผมว่าสามกับสี่มันติดหลักสิบของผม
ชุด ครับสามกับสี่แมนนี่ครับหลายสำนัก
แยกว่าได้เลย
อืม
เลยเอามาทั้งสอง
ครับ
ก็มั่นใจสามหลายกว่าสี่
ครับ
สี่เป็นตัวรองไป
อืม
ก็แปดเนี่ยผมว่าแต่นี้ก็มีในราง
ครับ
อืม
อืม เอาครับชุด ชุดที่อาจารย์วงอยู่ป่ะครับผม
ครับผม
ชุดที่อ่าชุดที่อาจารย์เขียนเป็นตัววงไว้มั้ยครับเป็นวงกลมไว้
ครับ
ครับ ครับนี่คือชุดบนเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าจุดบน
นี่ครับมาครบบน
พี่ตัวเต็มมัน
ครับผม อืม
หกแปดสี่สามสองหนึ่ง
ครับ
หกตัวตั้ง แล้วก็ตัดมาเหลือห้าเหลือสี่
ครับ
แต่ว่างวดนี้มันจ่อคักเถอะเด้
ครับผม
ผมสิคัดจากหลักสิบหลักหน่วยนี่ผมคัดมันได้มันได้แค่หนึ่งสามสี่เท่านั้นเด้
ครับหนึ่งสามสี่
มาสิบหน่วยบน
ครับมาสิบหน่วยบน
ถ้าทุนหน่อยเวียนเอาอยู่นี่ครับ
ครับหนึ่งสามสี่
ถ้าต่อมันก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสี่สี่ถ้าบ่ต่อมักสามกับสามหนึ่งสามสี่
ครับ อืม ครับผม
ถ้ามักสี่กับสี่สามสี่หนึ่ง
ครับ
บัดนี้ มาครบสามตัวบนของผมเนี่ยมัน เลขคู่ศูนย์สองสี่หกแปดตัดมาแล้วเหลืออยู่สี่หกแปด
ครับ
ตัดมาอีกเหลือสี่กับหก
สี่กับหก
มาปีหลักร้อยสองตัว
หลักร้อยศูนย์สองสี่หกแปดงวดนี้
อืม
เอฟ ซี ที่ถามมาหลักร้อยได้พี่น้องครับของอาจารย์สิงห์หลักร้อยงวดนี้เป็นคู่ศูนย์สองสี่หกแปดได้พี่น้องนะ
ตัดมาเลยเหลือสี่หกแปด
ครับเหลือสี่หกแปด
ตัดมาอีกเหลือสี่หก
เหลือสี่กับหก
อยู่นี่สามตัวเล้ย
โอ หลักร้อยนี่คือใส่สี่กับหกด้วยพี่น้องเด้อ
เออสี่กับหกครับ
ครับนะครับ
ถ้าบ่มักสี่กับหกก็จับเลยศูนย์สองสี่หกแปดใส่เป็นเลขคู่
ครับ อ๋อ
เพราะมันเข้าคีสองงวด
แต่ของอาจารย์เพิ่นเน้นสามสามร่องสี่สามพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าถ้าชุดในมาครบบนมีสี่หนึ่งนำด้วยครับสี่หนึ่งด้วยสี่หนึ่งสามหนึ่งด้วยแล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะ
ครับ
สี่สี่หนึ่งก็มีบ่
ครับ
มี
แมนครับสี่สี่หนึ่งก็มี
สิมันตัวนี้ซะบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
<laughs> ครับครับวงกลมกับสามสามตัวรองสี่สาม
ครับ
นะครับผมถ้าจับในชุดนี้จะเป็นสี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่ สามหนึ่ง สามสี่ สามสาม
ครับ
นี่ครับชุดบนชุดล่างครับอาจารย์
ครับถ้าถ้าทุนหน่อยก็ให้เบิ่งที่วงเด้อ
ครับผม
แล้วคนถามว่าอาจารย์วงแน่ๆนี่แน่ๆตัววงนี่คือตัวเน้นครับ
ค่ะ
ครับ
หนึ่งสองนี่สองคู่นี่ครับ
ครับ
วิ่งสามตัวเดียวก็ได้โอเคบนครับ
ค่ะ
อันนี้ล่างบ่นี่
ชุดล่างนะครับเนาะ
เออเฮ็ดจังไดก็มีแค่สามตัวนี้ก็ <laughs> อืม
ครับผมอืม ชุดล่าง
ชุดล่างนี่ วิ่งแปดครับ
ครับ
ล่องหนึ่งครับ
วิ่งแปดลองหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ทุนหน่อยใส่แปดตัวเดียวเลย
ครับผม
วิ่งแปดตัวเดียวเลยเลย
อืม
มาในของผมนี่แปดมาหลักสิบ
ครับ
หาหนึ่งสามมันก็ต้องเป็นหลักหน่วย
อืม
ถ้าแปดมาหลักสิบเลยกับแปดห้าแปดหนึ่งแปดสาม
เท่านั้น
ครับ
นะครับ
เม็ดเดียวแปดหนึ่งครับ
เม็ดเดียวแปดหนึ่งอืม
อ่า อ่า
ตรงๆเนาะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ แต่ว่าสามคู่นี่ก็ถือว่าบ่เยอะได้อพี่น้องเด้อ
บ่บ่หลาย
แปดห้าแปดหนึ่งแปดสามนี่
ซื้อเบิดเลยครับ
ครับทั้งสามคู่เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้เน้นหนักนะจังหน่อย
ครับแปดหนึ่งนี่ให้เน้นหนัก
เออที่เหลือก็เน้นร่องลงมา
อ่า ครับผม
เออ
ค่ะ
ฝันไปอาจารย์นี่ฝันดีปะฝันประกอบปะ
ยังมันฝันยังเงียบอยู่
นะได้ฝันยังเงียบอยู่เนาะ
<laughs> ว่าฝันแล้ววันนี้
<laughs> เออ ครับผม
เอฟซีโทรมาอาจารย์ฝันบอกเลยเด้อ
เออ เออ
ห่วยฝันก็ฝันก็บอกแล้วป่ะ
ครับ อืม
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมวิ่งล่างวิ่งแปดรองหนึ่งนะครับเนาะ ครับ ก็ชุดล่างนี้นะครับชุดล่างนี่พี่น้อง
ครับ
แปดหนึ่งนะครับอยู่ในตัววงนะครับ
ครับ ครับ
สามคูมีแปดห้าแปดหนึ่งแปดสาม เอาครับท่านผู้ชม อืม ชุดบนสามสามสี่สาม นะครับ ถ้าเต็มชุดของอาจารย์มินีน้ำเด้อพี่น้องเด้อสี่หนึ่งสี่สามสี่สี่สามหนึ่งสามสามสี่สามสาม
หกชุดครับ
เอาชุด
ตัดแล้วเหลือสองชุด
ครับ อืม คัดตัดมาให้คือสามสามรองสี่สาม อ่า
ถ้าทุนหลายก็ตีเลยครับหกชุด
หกชุดไปเลย
ครับผม
ส่วนล่างนี่แค่สามชุดเนาะอาจารย์เนาะ
สามชุดครับผม
อืม แปดตีอาจารย์ล่างนี่แปดมาบ่
แปด แปดมา
อืม
มาครับ
มาคักคืองวดอืม
ผูกไว้ผูกไว้ก็เสียขาด
ผูกไว้กับบ่อยู่
เออสูตรมันเป็นจังซั่น
ผูกไว้กับบ่อยู่อืม
<laughs> มาให้เป็นพระเอกเลยอืม
เออ
ค่ะ
นเลขวิ่งอาจารย์ที่ว่าแม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อท่านใดที่ได้อ่าได้รับชมที่ผ่านมาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ เออ เด็กวิ่งก็บ่ทันพลาดบ่ทันพลาดอยู่แต่จับจับคู่บ่ค่อยเข้า
เออเลขวิ่ง จับคู่กับ
วิ่งหนึ่งล่าง
เจ็ดสามกับเขาอยู่อาจารย์ก็เพิ่งแต่อืมงวดเมื่อกี้นี่แหละจับคู่หลุดอยู่
เออ อันผมไปให้วิ่งหนึ่งล่างกับเขาอยู่แต่ไปจับคู่หาหนึ่ง
ครับ เนาะอาจารย์เจ็ดหนึ่ง
มันเลยออกมันเลยออกเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
แต่ว่าผู้ดวงดีก็ไปซื้อหาหนึ่งมีทะเลกวดระเบิดกับติดเลขครั้งที่สี่หาหาหนึ่ง
แม่นครับเลขท้ายสามตัว
เอ็ม เอฟซีส่งมาให้เบิ่งหลายคน
ครับห้าห้าหนึ่ง
อืม
ผมก็ไปเล่นลอตเตอรี่มาผมเป็นไปได้เจ็ดห้าหนึ่งอาจารย์สี่ใบผมเด้แล้วก็หกห้าหนึ่งอีกสองใบโอ้ยผมเลยเสียดาย
โอ้ ห้า
ของข่อยสี่หาหนึ่ง
ห้าหาหนึ่ง
เออ
ห้าหาหนึ่งบ่เข้าบ่
หาหนึ่งบ่ได้อาจารย์ว่ามีหาตัวนี้ว่ามีพันไปได้เจ็ดห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งครับผม
เลขดวงเนาะ
เออดวงครับเสียดาย
ไปบอกพระเอกหมอลำพระเอกหมอลำก็ถืออันขอบคุณแม่เด้อคนเว้า
เออ
เออ
นะครับได้แล้วงวด
ค่ะ
เออแต่ว่าเอฟซีก็ได้หลายอยู่เยาไปติดห้าหาหนึ่ง
ที่แล้วหาหาหนึ่ง ครับ หาหนึ่งแมนอยู่ครับเพราะว่าลางคน
ซุ่มวิ่งหนึ่งก็ดีไป
แมนครับเพราะว่าอาจารย์ก็ย้ำมาห้าหนึ่งล่างนะครับท่านผู้ชมครับคนลางคนก็ไปหาลอตเตอรี่กับมีตั้งแต่สี่หาหนึ่งหาหาหนึ่งหกหาหนึ่งเจ็ดหาหนึ่งแล้วแต่ผู้จะโชคดีผมพันได้หกหาหนึ่งกับเจ็ดหาหนึ่ง
อ่า
ก่อนเลยซื้อหาหนึ่ง
แต่ว่าเลขบนผมก็ให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์
วิ่งหนึ่งกับศูนย์แมน
มันไปเข้าศูนย์
มาศูนย์อาจารย์เนาะ
ผมก็สั่งน้ำหนักอยู่เพราะว่าหลักร้อยมันขีดถ้าหนึ่งมามันก็เป็นแค่หลักร้อย
อืม ครับ อืม ครับผม
ศูนย์ศูนย์มาสิบหน่วยแล้วบัดนี้บ่มันคู่คู่
ครับ อ่า
เออ
เอาอาจารย์ย้ำหลักหลักร้อยให้ เอฟ ซี นะหลักร้อยงวดนี้
คู่ครับ
หลักร้อยคู่เด้อพี่น้องเด้อศูนย์สองสี่หกแปด
ตัดแล้วเหลือสี่หกแปด
ตัดมาแล้วเหลือสี่หกแปดแล้วก็ตัดมาอีกเหลือสี่กับหก
ครับ
อ่าหลักร้อยคือเน้นคู่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ผู้บ่อยากตัดก็ซื้อตามนั่น
ครับเอา ผู้ไปตัดกระจับหลักร้อยใส่เลยคู่
วันนี้วันนี้หลักหน่วยบนขีดได้บ่
หลักหน่วยบนเป็นขี้
ครับ
หลักหน่วยบนเป็นขี้กับสาม
สามกับหนึ่งครับ
สามกับหนึ่ง
ครับ
อืมเอาแคปหน้าจอพี่น้องแล้วอาจารย์บันในแคปทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ
เออนี่ผมจะไว้สามกับหนึ่งแค่นั้น
อ่าครับผมนี่ครับ
แต่ผู้มักกลับก็
แคปหน้าจอนะครับเนาะชุดบนชุดล่างครับอาจารย์วงให้แล้วนะครับเนาะตัวใดเน้นตัวใดร่องนะพี่น้องเด้อนี่ครับตามนี้ครับผมชุดสามตัวน้ำนี่ครับชุดสามตัวอ่า
แต่ว่าหลักสิบบนนะมันตัดบ่ขาดผมได้จับสองตัวเลยสี่กับสาม
ครับ อืมครับผม
ค่ะ
มันบ่ลงตัว
ครับ
อืม
หลักร้อยคู่หลักหน่วยบนคีก
ครับ
แต่หลักสิบมันบ่เข้ากันไม่ไปคีกับคู่
อืม
ผมก็เลยจับสามกับสี่เป็นหลักสิบไปเลย
ครับ
ตอนตัวท้ายนั่นมันเลขคีกผมจับหนึ่งกับสาม
ครับ
หลักร้อยผมจับสี่กับหก
ครับ
ที่ผมเขียนลงนี่แหละ
ครับผมเอาขอบคุณอาจารย์ครับผมเอา
ค่ะ
ครับผม
เนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกท่านนะครับเนาะขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อขอให้ทุกท่านครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะคิดสิ่งใดขอสมปรารถนาเฮงๆรวยๆทุกท่านกับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ